สวัสดีจ้า เซลล์อ้อมคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้อ้อมสิมารีวิวรถดาวน์ถูกนะจ้า คันนี้ดาวน์อยู่ที่ 20,000 บาทเท่านั้นจ้า เป็นรถ L4018 SP เนาะจ้า คันนี้เป็นรถปี 65นะจ้า เป็นสภาพเดิมๆอยู่จ้า ชั่วโมงการเฮ็ดงานอยู่ที่ 2,233 ชั่วโมงนะจ้า ราคาเงินสดสิอยู่ที่ 415,000 บาทเด้อจ้า ได้อุปกรณ์หน้าหลังจ้า อันนี้สิเป็นทางหลังรถจ้า เป็นสภาพเดิมๆอยู่เด้อจ้า ยังบ่ได้ปรับสภาพเนาะจ้า ผ่อนได้ทั้งเบิด 6 ปีเด้อจ้า ตกปีละ 79,383 บาท แล้วก็มีงวดย่อย 2,000 ทุกเดือนจ้ะ คันเป็นรายเดือนกะเดือนละ 7,600 บาท 72 งวดเด้อจ้ะ ถ้าแม่นลูกค้าสนใจคันนี้ L4018 คันนี้ดาวน์20,000 บาทกะโทรสอบถามอ้อมได้จ้า เบอร์โทร 0610206444 จ้า อยู่ร้านยังมีหลายคันให้เลือกชมเนาะจ้า ตอนนี้รุ่นฮิตฮอตก็สิเป็น L40 L32 แล้วก็ L50 เด้อจ้า สนใจโทรสอบถามอ้อมได้เด้อจ้า อยู่คูโบต้าบ้านดุง จังหวัดอุดรจ้า